แมวเหมียวแมวเหมียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเล่นอะไรลูก หนึ่งเดียวเล่นอะไรกับพี่ทอง <laughs> เล่นอะไรกันพัสดุมาแล้วพัสดุมาแล้วเร็วเร็วเร็ว พัสดุมาแล้วแมวเหมียวเป็นอะไรเอ่ย เอาแมวเหมียวมารอรับพัสดุกันเต็มเลย มีอาหารแม็กซิม่าหนึ่งกระสอบแล้วก็ ในกล่องนี้หนึ่งกล่องเนาะเดี๋ยวหลวงปู่แกะดูก่อนนะครับเป็นอะไรเอ่ย ครับสำหรับกล่องสำหรับพัสดุชิ้นนี้คือแม็กซิม่าหนึ่งกระสอบเป็นของคุณโยมวัฒนาและแม่กิ่งแมวจรเนาะ ได้จัดส่งมาให้หลวงปู่ ส่งมาถึงยังหลวงปู่เพื่อให้น้องๆเหมียวได้กินกันนะครับเป็นอาหารเม็ดแม็กซิม่าขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยนุนำค้ำช่วยให้คุณโยมวาสนาพร้อมทั้งแม่กิ่งกับแมวจรจงพบความสุขความเจริญพร้อมสุขกายสุขใจมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลัง สาธุสาธุสาธุ แม่เมียเฝ้ารอเลยแล้วเนาะ <laughs> ยังไม่กินนะลูกนะรอกินเมื่อเย็นนะลูกเด้อ มื้อว่างๆถ้าเหมียวหิวอาหารว่างก็กินได้ครับ ตอนนี้กินแล้วเหมียวกินไปแล้วเนาะ ตอนนี้นอนหลับพักผ่อนเลยลูกเลยไปเร็ว หลับพักผ่อนเลยนะครับหลับพักผ่อนเลย ครับก็ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยนุนำค้ำชูให้ คุณโยมวัฒนาพ่อแม่กิ่งกับแม่จร ได้สมทบปัจจัยมาร่วมด้วยกับ ในการดูแล ทำวัคซีน ทำหมัน และยังช่วย สมทบในการจัดสร้างกุฏิให้กับหลวงปู่ ด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอวยพรให้คุณโยมพร้อมครอบครัวญาติมิตรพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง